สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Muscle Go Away ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะมา เล่นให้เพื่อนๆดูแล้วกันครับในส่วนของกีฬางัดข้อว่าซ้อมกันยังไงนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเก่งหรือว่าอยากแข็งแรงในส่วนของกีฬางัดข้อเพื่อนๆต้องซ้อมเทคนิคบนโต๊ะบ่อยๆนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดเทคนิคดีแต่เพื่อนๆมีพื้นฐานด้านพลังกล้ามเนื้อเนี่ยหรือว่าการใช้การล็อกแขนล็อกหลังไม่เป็นเนี่ยเพื่อนๆก็ยังทำให้เก่งในกีฬาประเภทงัดข้อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาสอนหรือแนะนำเพื่อนๆแล้วกันครับว่า งัดข้อต้องซ้อมอะไรตรงไหนบ้างนะครับ
มันต่างกันเล่นเวทยังไงพี่
มันต่างจากเล่นเวทไงคือส่วนมากแล้วงัดข้อเนี่ยเราไม่ได้เล่นในเชิงของ dynamic หรือว่าเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อเป็นหลักนะครับเราจะซ้อมเส้นเอ็นนะครับล็อกเส้นเอ็นหรือว่าลงแค่ครึ่งเดียวจังหวะครึ่งเดียวก็พอแล้วสำหรับสายงัดข้อไม่ได้สนใจหรือไม่ได้มุ่งเน้นทางด้านสร้างกล้ามเนื้ออย่างเดียวมันจะต้องพัฒนาเส้นเอ็นให้แข็งแรงด้วยนะครับเพื่อนส่วนท่าในการซ้อมจริงๆกล้ามเนื้อมัดหลักๆที่ใช้ในการงัดข้อนะครับเพื่อนๆ อันดับแรกเลยคือผมให้เป็นหลัง ต้องมีความสำคัญอย่างมากเลยคือหลังเพื่อนๆต้องหาท่าที่ฝึกซ้อมกล้ามเนื้อหลังก็คือไม่ว่าจะเป็น ดึงข้อแขนเดียวก็ได้ครับ chin up ก็จะโดนดีครับหรือว่าเป็น dumbbell row ก็ดีเล่นกล้ามเนื้อหลังโฟกัสเฉพาะข้างก็ได้ครับหลังจากนั้นถ้าเพื่อนๆมีหลังที่แข็งแรงแล้วอีกส่วนหนึ่งที่ ละเลยไม่ได้เลยคือกล้ามเนื้อของ forearm กล้ามเนื้อ forearm ต้องแข็งแรงและใหญ่จะเป็น forearm ส่วน extension นะครับหรือว่าตรงนี้ก็ได้ hammer curl เดี๋ยวผมจะลองสาธิตท่าซ้อมให้เพื่อนดูครับว่าเฮ้ยซ้อมยังไงให้ hammer curl ตรงนี้มันขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่โตอย่างเงี้ยเริ่มต้มมันทำให้มันใหญ่ยังไงได้นี่คือ forearm ที่ผมแทบจะไม่ซ้อมเลย ซ้อมน้อยมากพันธุกรรมผมมาแบบธรรมชาติเลยคือมี forearm ที่ใหญ่ผมต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าเพื่อนๆเป็นสาย power lifting ก็ยิ่งดีครับสำหรับมี forearm ที่ใหญ่นะ การมี forearm ใหญ่นะครับทำให้แรง grip หรือว่าแรงดึงพวก power lifting เนี่ยเพื่อนๆได้ใช้มันด้วยไม่ว่าจะเป็นท่า bench press นะครับเป็นท่า deadlift พวกนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการสาย power หรือจอมพลังอย่างผมเนี่ยเพื่อนๆควรฝึก forearm ให้แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับมันจะพัฒนาในเรื่องการดึงทำให้เพื่อนๆเนี่ยดึงน้ำหนักได้เยอะขึ้นด้วยของผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเวทนะครับท่า pull up หรือว่าท่า barbell row หรือว่าท่า deadlift อะไรผมไม่ค่อยชอบใช้ strap เพื่อนๆสังเกตมือผม ผมจะใช้มือเพียวๆเนี่ยไม่ใช้ถุงมือไม่ใช้ strap อะไรเลยในการฝึกทำให้กำลังมือผมเยอะมากนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมจะลองแนะนำท่าแรกดูครับว่าเฮ้ยซ้อมอะไรกันเนี่ยครับอันดับแรก อันนี้เลย easy ผมใช้ easy นะครับเพื่อนๆเพราะว่าการที่ผมไม่ใช้บาร์ตรงเพราะอะไรผมต้องการออกแรงของกล้ามเนื้อของส่วนมัดเนี้ยครับ hammer curl ตรงนี้นะครับทำให้มันแข็งแรงแล้วก็ทำให้มันมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นซ้อมยังไงครับมาครับเพื่อนๆตามมาถ้าเกิดเพื่อนๆมีแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆมีแล้ว ฮึบ จับแคบจับกว้างอันนี้ผมจับแคบให้เพื่อนๆดูก่อน จับ easy หักงอมุมในสุดนะครับเอาแคบสุดเลย แล้วก็วางบาร์ไว้ที่หน้าขาครับล็อกหลังดีๆนะเพื่อนๆถ้าเกิดมันหนักเกินไปเนี่ย มันหนักมากเกินไปแล้วเพื่อนๆไม่ล็อกหลังเนี่ยหลังพังนะครับเพราะฉะนั้นควรจะมีเข็มขัดด้วยถ้าเกิดเล่นหนักมากๆเพราะว่าสายงัดข้อเนี่ยเป็นสายที่ต้องซ้อมหนักมากครับเพื่อนๆในมุมเฉพาะงัดข้อนะครับอย่างตัวนี้ผมไม่ได้ต้องการที่จะเล่น biceps ผมต้องการ hammer curl forearm ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นผมจับแคบนะครับแล้วก็ลงหน้าขาเพื่อนๆพร้อมแล้วถ้ามีอุปกรณ์อย่างผมแล้วก็เตรียมทำพร้อมกับผมเลยครับพร้อมมาครับหายใจเข้างัดขึ้น แล้วลงต้านขาลงเยอะๆครับงัดขึ้น ต้านขาลง 3 ฮึบ 4ฮึบ 5ต้าน 6 7 8ฮึบ 9ฮึบ 10ฮึบ 1ฮึบ 2ต้าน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  ต้าน เยี่ยม นับเป็นหนึ่งเซตจริงๆแล้วสามารถยกได้เยอะกว่านี้ก็แล้วแต่ครับเพื่อนๆเอาจำนวนความทนก็ได้จำนวนครั้งที่เยอะแล้วก็ได้ความทนของกล้ามเนื้อ forearm
ไม่หนักอะพี่
อันนี้ถือว่าน้ำหนักกำลังดีครับยังไม่หนักมาก สำหรับผมเนี่ยผมอาจจะต้องใส่น้ำหนักที่เยอะกว่านี้อีกเยอะเลย อันนี้
อันนี้กิโลแล้วเนี่ย
ฮะ
อันนี้กิโลเนี่ยพี่
กี่โลเหรอ15 20 โล20 โลถือว่าเบาๆครับ20 โลก็ถือว่าเบาๆเลยก็ฝากให้เพื่อนๆลองไปทำตามนะครับแล้วก็ ลองซ้อมบนโต๊ะบ่อยๆนอกเหนือจากความแข็งแรงของกำลังกล้ามเนื้อแล้ว เพื่อนๆก็ต้องมีเทคนิคด้วยนะครับที่ดีก็คือซ้อมบนโต๊ะบ่อยๆนั่นเอง เดี๋ยวเจอในท่าเล่นต่อไปครับ ครับเพื่อนๆมาต่อกันในท่าที่2ครับที่ผมอยากจะแนะนำเมื่อกี้ผมได้ส่วนนี้ไปแล้วผมแนะนำท่าแรกไปนะครับก็คือกล้ามเนื้อของ hammer curl ส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกส่วนหนึ่งอันนี้ต้องบอกว่า เป็นท่าที่ผมได้รับการสอบถามมาเยอะมากว่าทำยังไงให้ forearm ใหญ่เพราะส่วนมากแล้วคนทั่วไปนะครับ คนทั่วไปเนี่ยแม้กระทั่งเพาะกายด้วยกล้ามเนื้อส่วนนี้ครับ hammer curl ส่วน wrist curl ส่วนนี้ครับ พัฒนาน้อยมากหรือว่ามีไซส์ที่เล็กมากทำให้กล้ามเนื้อแขนดูไม่ใหญ่นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่เล่นน้อยแต่ว่าตรงนี้ผมใหญ่มากเพราะว่าผมเล่นได้ตรงและถูกทางเข้าสู่กล้ามเนื้อมัดนั้นจริงๆเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นครับว่าทำยังไงให้กล้ามเนื้อของ wrist curl ผมใหญ่มากตรงนี้นะครับมัดตรงนี้เริ่มเติมเลยมาครับดูวิธีการเล่นกัน เดี๋ยวผมขอหยิบลูกนี้ก่อน ฮึบ ตากล้องมุมเดิมแหละ
อ่ะ กูจะเปลี่ยนมุม
นั่งเล่นกับ flat bench หรือมาราบก็ได้ครับแล้วก็วิธีการนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเป็นนักเพาะกายทั่วไปเป็นคนที่เล่นกล้ามทั่วไป ศอกเนี่ย วางขนานกับลำตัวเห็นไหมแล้วก็ม้วนขึ้นมา ม้วนขึ้นมาแค่นี้เองถูกไหมครับ ผมแนะนำสไตล์งัดข้อดู ผมให้ปรับเอียงตัวนิดนึงแล้วก็ดึงข้อศอกเนี่ยเข้ามาแกนกลางร่างกายครับก็คือเนี่ยร่องนมเราเนี่ยแกนกลางร่องนมเราดึงข้อศอกเข้ามาข้างใน บิดเข้ามาข้างในครับแล้วก็เอนตัวนิดนึงในการบิด with curl ขึ้นมันจะโดน forearm มากขึ้นนะดูผมนะ เห็นไหมข้อศอกมันอยู่ในตัวเลยแล้วก็ให้จับดัมเบลครับ ดัมเบลให้นิ้วชี้เนี่ยชิดขอบแผ่นเหล็กนะครับนิ้วก้อยให้อยู่ห่างหน่อยแล้วเวลานั่นเนี่ยให้เก็บนิ้วก้อยขึ้นมา forearm เนี่ยจะถูกการทำงานเต็มเลย นะครับเอนตัวเข้าไปหาตรงนี้ห้ามห่าง อย่างนี้ไม่เอา ให้เอาต้นแขนเข้าไปติดกับ forearm เลยครับแล้วก็ม้วนออกมาข้อศอกเนี่ยอยู่ติดพุงศอกอยู่ติดพุงอยู่ติดลำตัวแกนกลางข้างในนะครับแล้วก็ม้วน เซตหนึ่ง15-20 ครั้งทำไป2 3ใช้นิ้วก้อยม้วนขึ้นมา4ปล่อย5 6 7 8นี่สมมติว่าผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็ล็อกสมมติว่า12แล้วเพื่อนๆล็อกไว้ ล็อกไว้ได้กี่วิก็เอาเถอะล็อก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 ให้นิ่งเลย โอเค ผมบอกเลยว่าล้าสุดๆทำไปเลยเพื่อนๆรับรองว่าเส้นเอ็นแล้วก็กล้ามเนื้อตรงนี้จะพัฒนาเร็วมาก อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งในการสร้างกล้ามเนื้อของ forearm ตรงนี้นะครับเป็น with curl ท่าที่ส่วนมากแล้วทุกคนถามถึงว่าทำยังไงถึงจะเพิ่มขนาดแล้วเพิ่มไซส์ส่วนมากแล้วผมเห็นนักเพาะกายก็เถอะแถวนี้ใหญ่แต่ตรงนี้ไม่ใหญ่มันก็ดูไม่สมส่วนเพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปสร้างกันแต่สายงัดข้อครับทุกคนตรงนี้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นความสามารถหรือว่าเป็นวิธีการเล่นที่ตรงสายจริงๆเพราะฉะนั้นก็ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองแนะนำอีกท่าหนึ่งนะครับที่ เอาไว้สำหรับสายงัดข้อโดยตรงก็คือเล่นกับตัวดัมเบลแล้วก็ใช้ม้าปรับระดับนะครับหรือว่า pressure curl ตัวหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆตามมาครับ อันนี้ต้องมีม้าปรับระดับสักตัวนะครับก็จะเป็นท่าอีกท่าหนึ่งที่สายงัดข้อขาดไม่ได้เลยนะครับก็ต้องซ้อมกันเพราะว่ามันช่วยพัฒนาแรงต้านได้ดีเพราะนั้นเหมือนเรางัดอยู่บนโต๊ะเหมือนเดิมครับปากศอกไม่ได้ปากข้างตัวนะครับเพื่อนปากเข้ามาแกนกลางร่างกายแล้วก็เปิดสะโพกนิดนึง สะโพกเนี่ยเราจะไม่เปิดเราจะไม่ขนานกับโต๊ะ จะเปิดนิดนึงแล้วก็บิดลงนะครับพอแล้วมาครับปากศอกข้างในตัวแล้วก็เปิดเอาลงให้ครึ่งเดียวงัดขึ้นทำให้ความคุ้นชินของแขนเราครับรับน้ำหนักได้เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับ ท่านี้สามารถเล่นได้หนักมาก นะครับเล่นไปเรื่อยปากศอกงัด หายใจเข้า สังเกตดูเส้นเอ็นผมจะทำงานเยอะกว่าไบเซ็ปเยอะเลยครับเส้นเอ็นจะถูกรับตึงมาก มา ต้านขาลงเยอะๆครับ ต้านขาลงเยอะๆงัดขึ้น ต้านต้านต้านแล้วก็ให้งัดขึ้นโอเคประมาณนี้ครับเพื่อนๆอันนี้เป็นอีกหนึ่งท่าที่ผมให้ไว้นะครับไว้สำหรับสายงัดข้อนี่ผมไม่ได้ซ้อมมานานมากคือหลายปีผมไม่ได้ซ้อมมามากกว่า 5-6 ปีอะเอาง่ายๆสายผมทิ้งไปเลยทางด้านงัดข้อเพื่อนๆดูผมซ้อมแป๊บเดียวเนี่ย รูปแบบแขนเป็นอย่างนี้เลย Forearm เป็นอย่างนี้เลย อันนี้ผมเล่นแค่แป๊บเดียว3ท่าเบาๆ forearm อ้วนขึ้นมาเลย forearm นี่อ้วนเนี่ยคือล้านะครับ อันนี้คือมันเป็นบอกได้เลยว่าความฟิตของผมตอนนี้น้อยมาก ก็คือซ้อมแค่นิดเดียวก็เริ่มล้าแล้ว จริงๆแล้วต้องซ้อมแล้วกล้ามเนื้อไม่ค่อยบวมนะครับนั่นคือหมายถึงว่าผมฟิต อันนี้คือผมแนะนำให้เห็นว่าซ้อมอย่างนี้นะ เพราะว่าผมเองผมไม่ได้ซ้อมแนวงัดข้อมานานมากจริงๆ6 ปี 5 ปีประมาณนี้ครับ เพราะว่าทิ้งไปเลยไม่ได้งัดข้อ แต่วันนี้ก็ลองมาเอา trick เล็กๆน้อยๆเข้ามาบอกเพื่อน เดี๋ยวเทปต่อไปผมจะมาลองมาสาธิตท่าพัฒนากล้ามเนื้อของปีกข้างหลังกัน ซึ่งจำเป็นอีกท่าหนึ่งที่สายงัดข้อเลี่ยงที่จะซ้อมไม่ได้เลยครับ ต้องฝึกไว้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงก็คอยติดตามเทปต่อไปเขาว่ามีอะไรบ้าง แล้วผมก็จะหาคู่ซ้อมเนี่ยมาเป็น guest รับเชิญในคลิปนะครับ มาลองเล่นกับผมเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนมโตเพื่อนคอมเมนต์มาว่าจะชอบอย่างนี้ไหม หรือว่าจะอยากได้กล้ามโตเข้ามาเล่นกับผม เดี๋ยวผมจะพยายามสรรหาคนที่แบบ เป็นสายงัดข้อเก่งๆมาโชว์ให้เพื่อนได้ดูครับว่าเฮ้ยในประเทศไทยเราก็มีนักกีฬาเก่งๆอีกเยอะนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ